เมื่อเราเลือกที่เราเลือกด้วยภาวะของการสร้างสรรค์ของการสร้างชีวิตของเรา จะทำให้เราสามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาได้ นั่นคือเรากำลังสร้างชีวิตของเราในแนวทางที่ถูกต้อง แต่เมื่อไหร่ก็ตามการเลือกของเราเป็นการทำตามที่เขาเลือก หรือยอมเลือก หรือเพราะเหตุผลใดก็ตาม แต่ไม่ใช่เหตุผลที่เราเลือกที่จะสร้างชีวิตเรา นั่นเท่ากับเรากำลังส่งคลื่นพลังงานแห่งความขาดแคลนออกไป เราจะไม่สามารถได้สิ่งที่เราปรารถนาและต้องการได้ ถึงแม้คุณจะได้ค่ะ แต่สุดท้ายมันก็จะหายไปในชีวิตของคุณ เพราะคุณไม่ได้ส่งคลื่นพลังงานแห่งความสุขอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของเราทุกคน นี่คือสิ่งที่เราสามารถเสกชีวิตของเราได้ทุกคน เสกจากการที่เราเลือกสร้างสรรค์ชีวิตของเรา ด้วยการที่เราเลือกด้วยความสุขความรักเต็มเปี่ยมค่ะทุกคน